ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี NX500 นะครับ ก็ มา setting โช้คหน้าแล้วก็ติดตั้งโช้คหลัง Ohlins นะครับ ดูดีนี่ออกมาแทน CB500X นะครับ รับรถกันลืมๆเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานละนะครับ ช่วงล่างเดิมถามว่าขี่ได้ไหมก็พอขี่ได้นะครับ แต่ถ้าเอาให้ดีนะครับ ไม่สั่นไม่ตีมือชานะครับ ก็แนะนำให้เซ็ตโช้คหน้านะครับ ส่วนโช้คหลังนะครับ ใครมีสัมภาระนะครับ เน้นซ้อนนะครับ อยากขี่ด้วยความ มั่นใจนะครับ เข้าโค้งออกโค้งด้วยความมั่นใจและปลอดภัยนุ่มนวลนะครับ ก็ติดตั้งโช้คหลัง Ohlins นะครับ แบรนด์อื่นๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ยิ่งตัวราคาถูกๆพวกนี้นี่บอกเลยว่า ขยับตังค์อีกนิดนึงดีกว่าครับ คุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าผมใช้คำว่าคุ้มกว่านะ ไม่ได้ว่าเขาว่ามันไม่ดีนะ คือมันก็ดีตามราคาที่คุณจ่ายนะครับ ของบนโลกใบนี้ดีตามราคาที่คุณจ่าย นะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นน้ำมันเก่าน้ำมันใหม่นะอันนี้แค่ข้างเดียวนะ ข้างเดียวน้ำมันเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ใช้เป็นน้ำมันของ Ohlins ในการ setting ใหม่นะครับ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ หนึบเข้าโค้งนะครับ ออกโค้งด้วยความมั่นใจและปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดนะครับ นี่เรา drain น้ำมันออกมา นี่น้องรับรถไม่นานเลยนะครับ สีน้ำมันก็เริ่มเปลี่ยนละนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้านะครับ NX500 นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่ทันสมัยนะครับ ข้างหนึ่งเป็น rebound ข้างหนึ่งเป็น compression นะครับ แยกทำงานออกซ้ายขวานะครับ เหมือนโช้คราคาแพงๆนะครับ ข้อจำกัดของมันอย่างเดียวเลยนะคือมันไม่สามารถที่จะปรับค่า rebound กับ compression ตามที่เราต้องการได้นะครับ แบบ จริงๆได้มาข้างหนึ่งเหมือน XADV ก็จะดีนะ ปรับหนืดได้นะครับ เดี๋ยวเรานำไปติดตั้งใส่รถกัน ครับก็โช้คหลังลูกค้าก็ติดตั้งเป็นของ Ohlins นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ อยากได้เป็นแบบ sub tank นะฮะ ก็ใส่เป็นตัว 916 นะครับ ก็มีฟังก์ชันการปรับ compression นะครับ พามาดูนะครับ 916 นะครับ มี sub tank ด้วยนะครับ ก็ใส่ได้ทั้ง 2 โมเดลนะครับ ทั้งโมเดลตัวไม่มี sub tank แล้วก็ sub tank นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ใบรับประกันคู่มือนะครับ
เพราะหนังเรื่องนี้มันยังมี
เราทำการถอดของเดิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ติดตั้งของใหม่เข้าไปนะครับ สั่งซื้อนะครับที่ช็อปของเรานะครับ มีบริการปรับเซตค่าแสกให้ด้วย นะครับ ก็ใครจะสั่งซื้อโช้ค Ohlins ก็พยายามเลือกหาร้านที่ มีใบ cer นะครับ ที่ได้รับการ training นะครับ มาจากโรงงานของ Ohlins นะครับ ก็จะได้มาตรฐานการติดตั้งระดับเดียวกันนะครับ ทั่วประเทศนะครับ เพราะว่า training มาจากที่เดียวกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้ค Ohlins นะครับ ตัว 916 นะครับ เทียบกับตัวของเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ อย่าไปโมนะครับ โมเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมนะครับ ดีแป๊บเดียวนะครับ ดีไม่ดีมุรั่ว ในระยะเวลาอันสั้น นะครับ เพราะว่าของโมเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเองนะครับ คนที่เขาทำขายนะครับ เขาไม่ได้บังคับให้คุณซื้อนะครับ ถ้าคุณไปซื้อคุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ ผมเข้าใจนะทุกคนมีงบจำกัดในการขี่รถเล่นนะครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเสียเงินแล้วให้มันคุ้มค่านะครับ จ่ายแล้วต้องจบนะครับ จ่ายแล้วไม่จบเนี่ยมันน่าหงุดหงิดนะฮะ จบตัวไหนแนะนำ ค่ายนี้ครับ Ohlins นะครับ YSS ดีไหมดีตามราคานะครับ ดีตามราคา ผมพูดตรงๆนะครับ ดีตามราคา ความนุ่มนวลความอะไรนะครับ ผมใช้แล้วผมยังประทับใจของ Ohlins อยู่นะครับ ถ้างบน้อยก็เล่นตามงบของเรานะครับ แต่ถ้างบน้อยมากๆนะครับ แนะนำให้เก็บตังค์นะครับ อดใจรอนะครับ รอสอยจากพวก CB 500X ก็ได้ที่เขาระเบิดรถขายนะครับ เนี่ยพวกปี 19 ขึ้นมาเนี่ยใส่ได้ นะครับ หรือว่าเป็นปี 24 นะครับเผื่อเขาขยับรุ่นนะครับ ปี 22 23 นะครับ ตัวหัวกลับโช้คหัวกลับนะครับ ก็จะใส่เป็นโช้คตัวไม่มี sub tank ตัวนั้นก็สอยได้นะครับ ซื้อมาแล้วก็ส่งมา service ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ส่งมาตรวจเช็คสภาพนะครับ เดี๋ยวเอามาติดตั้งที่นี่ก็ได้นะครับ รับติดตั้งมีค่าแรงนะครับ ไปครับลงมือปรับเซตกันนะครับ เจ้าของรูปร่าง body ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ จากที่ผมเคยรีวิวไปไม่ใช่ว่ามันจะใช้ไม่ได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าต้องได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องนะครับ ปรับเซตตามสเปคนะครับของ Ohlins นะครับ ถ้าคุณปรับมั่วๆนะครับ สปริงเนี่ยรัดจนล้านะครับ เสี่ยงนะครับ ถ้าคุณรัดจนล้าจนมัน over spec มันนะสปริงเสียหายหักขึ้นมาเนี่ยคุณไปร้องอะไรไม่ได้เลยนะ คุณอย่ามาเขียน Facebook ลอยๆว่าโช้คมันไม่ดีปรับสปริงแล้วสปริงหัก คุณปรับไม่เป็นนะครับ อย่าซีซัวนะครับบริษัทใหญ่ๆระดับโลกคุณซีซัวเขียนเนี่ยเขาฟ้องกลับคุณไม่มีปัญญาจ่ายแน่นอนนะครับอย่าทำเป็นเล่นไปบางเรื่องมันไม่ได้สนุกนะฮะ เขาถามว่าติดตั้งโดยใครแค่นี้คุณก็ผิดเงื่อนไขเขาแล้วคุณมา DIY เองเนี่ยจริงๆเขาก็แทบจะไม่ได้รับประกันคุณอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับอ้างอิงได้มีใบเสร็จนะครับมีหลักฐาน นะครับว่าผมไปติดตั้งที่ร้านนี้มาช่าง training มาจากโรงงานผลิตภัณฑ์คุณมีปัญหาอันนี้โรงงานเขายินดีที่เขาจะเคลมให้นะครับถ้าสินค้าเขามีปัญหาจากตัวสินค้าเขาเอง ครับเราก็ทำการติดตั้งโช้คเข้าไปเรียบร้อยนะครับไขด้วยมือทุกจุดนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการไขด้วยประแจ torque อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการไข torque นะครับ น็อตประกอบโช้ค Ohlins นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ torque โช้คหน้ากันต่อครับ น็อตยึดตัว sub tank นะครับต้องไขด้วยประแจ torque นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ 1/4 นะครับถ้าเราใช้เบอร์ใหญ่นะมันจะค่ามันจะเกิดนะมันจะทำให้เสี่ยงต่อการลูดได้นะครับ ทุกคนคงไม่อยากให้น็อตของรถตัวเองลูดนะครับ ครับไข torque น็อตล้อหน้านะครับ น็อตคาลิปเปอร์นะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งโช้คหลังนะครับ Ohlins นะครับ Ho916 นะ sub tank นะครับแล้วก็ setting โช้คหน้าน้ำมัน Ohlins นะครับ ตัวนี้ก็ได้ฟังก์ชันการปรับ compression ด้วยนะครับ ดีงามเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับมีของในสต็อกนะครับไม่ต้องรอ เนี่ยเซ็ตแล้วมันก็จะนุ่มขึ้น ไปครับลองไป test ดูครับ ครับก็เรียบร้อยนะฮะติดตั้งโช้ค Ohlins sub tank นะครับ สำหรับคนที่ยังลังเลอยู่บอกอย่าลังเลนะครับอยากขี่นุ่มอยากขี่สบายก็กัดฟันนิดนึงฮะจ่ายแล้วจบผมว่ามันโอเคกว่านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ